ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาสิแล้วเนาะ
นั่งทับสาย
ตัวนี้มันเป็นนักมวยบ่วะ หรือพันตำหล่อวะ น้องคือใหญ่กว่าหมู่
ไต่อึ่งครับพี่น้อง ไต่อึ่ง ครับทีมงานครับพี่น้อง อีสานเตลิด ห้างไม้
กูว่า ว่าที่บอกไอ้นะ มาเอาเนี่ยว่า
ก็เอาออกเลยเนี่ย บอกว่าเวลาไต่มาให้เอาตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ
อึ่งนนท์มาครับ อึ่งนนท์
โอ้ย อึ่งนนทบุรีครับพี่น้องครับ
อึ่งนนทบุรี
บ้านนอกที่อึ่งไง
พอแล้วแลงครับ มาแลงครับ รอติดตามการต้มครับผม โอ้ย โอ้ เฮ็ดคือนะเจ้าเนาะ <laughs> เขาทำท่าขนาด โอ้ย เขาไปได้ครึ่งคลิปแล้ว
ผ่านไหม
ผ่านไหม
ผ่านเฮียน เอานี่ ผ่าน สองคน
ผ่าน
หาต่อไฟตู้แช่
โอเค
เอาสาย
ยัง
สายกูมาไก่ตัว
สี่ยัง
ผ่านเตาครับ
เอาปลั๊กหอยรถ
ผ่านโอ
นั่นน่ะ เอา
ผ่านโจครับ
ของพี่นะ พี่มีปลั๊กสามตาอยู่อันหนึ่งอยู่ในห้องน่ะ ไปถอดออกมาเลย แต่สายมันจะถึงไหมล่ะ พอดีไหม ลองทำดูสิ ทำท่าดู
เอา รอติดตามการต้มครับพี่น้องครับ
เชฟเตาทำให้กิน
เชฟเตาครับมื้อนี้ เอ้ย รอติดตามครับ หลังจากล้างเมือกแล้วครับพี่น้อง ผ่านโจครับ มาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบนึงครับ ก่อนจะไปต้มครับ ตอนนี้กำลังค้างหม้อแล้วครับผม รอติดตามครับ รอติดตาม ต้มอึ่งครับพี่น้องครับ ในรอบหลายปีครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นมีหยังตัวนี้ เอาใจเย็นเนาะ ผ่านเตาครับ ผ่านเตา ผ่านเตาครับ มื้อนี้ผ่านเตาครับ โอเค จักหน่อย จักหน่อย ให้น้ำเดือดก่อน เอามาเบิ่งน้ำ น้ำเดือดบ่ครับพี่น้อง โอ้ ข่าตะไคร้ หอมแดงครับ ใส่ลงไปก่อนครับ น้ำกำลังสิเดือดครับพี่น้องครับ รอติดตาม ครับ พรานโอครับ เตรียมพร้อมครับ พรานโอ อ่ะ ลงไปเลยครับ แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อีสานเตลิดนี่พลาดบ่ได้ครับ งานแบบนี้ ไอ้การกินแบบนี้นะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ไข่เต็มท้องเลย โอ้ พรานโอครับ พรานโอ จัดให้อีกแล้วครับ อีสานบ้านเฮาครับ เมนูนี่คือเมนูพิเศษนะครับ ใน 1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งแล้วแต่พื้นที่นะครับ เอิดเครื่องหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เอา ต้มให้สุกก่อนครับพี่น้องครับ ถ้ากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งครับพี่น้องครับ เอ้ย เดือด ยังพันสุกครับพี่น้องครับ ต้องรออีกสักพักครับ ไข่เต็มๆนะครับพี่น้องครับ โอ้กิโลแพงครับพี่น้องครับกิโลแพงครับ โอ้น้ำเดือดครับพี่น้องต้มท่านเปื่อยครับพี่น้องครับ หอมเหรอครับ แต่ท่านปรุงครับพี่น้องครับ นี่ตัวไข่ครับพี่น้องครับ ไข่เลยครับ ไข่เต็มท้องครับผม เอ้าป้าโด
เกลือก่อน
ใส่เกลือบ่
จืด
อ้าวใส่เกลือครับพี่น้องครับ ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงนะครับต้มนะครับ เอาใส่แป้งนัวครับ
เป็นว่า
แป้งนัวแป้งนัว
ใส่อะไร
ใส่หลายแซ่บหลาย ป้าโดว่าใส่หลายแซ่บหลายครับ <laughs> ใส่แป้งนัวลงไปครับ น้ำปลาครับน้ำปลาลงไปครับ หายังนอกเหมือนเนาะ หายังบ่เนี่ย สักที่ คนจังหน่อยครับ มันเปื่อยแล้วเนาะ
เพื่ออะไรเพื่อ
เปื่อยแล้วบ่ เอาครับ
ทีเด็ดเนาะ
เอาที่เด็ดครับที่เด็ด ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปครับ เย้ ใบมะขามอ่อนครับ สุดยอดครับสุดยอด ซิมเลยบ่เฮา
ชิมก่อน
ซิมเลยบ่
ชิมก่อน
ฮะ
จางกับนัว
เอาไหม
อืม
เป็นไงครับ
เดี๋ยว
พอดีบ่
เดี๋ยวเที่ยง
ได้เคียง
เอาใหม่ก่อน
โอ้เสียงแก๊สครับเสียง แก๊สมันฟูครับ เป็นไง เอาท่าเล่นบ่
ได้
อ๋อโอเคโอเค ปิดไฟเนาะ หรือว่าจะหน่อยบ่ เอารอลงโต๊ะครับพี่น้องครับ รอลงโต๊ะรอลงโต๊ะ หลังจากใส่ใบมะขามแล้วครับทิ้งไว้จักหน่อยนึงครับให้ความเปรี้ยวของใบมะขาม ออกมาสีสมๆนวลๆครับแต่บ่ไว้โดนครับมันสีสมแห้ง กับรสชาติอาหารบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ อาหารประจำปี ครับ รอลงโต๊ะครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วต้มอึ่งครับแต่ว่าก็ได้แก้มไปนำบางส่วนนะครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งครับต้มอึ่ง เบิ่งครับเบิ่งครับ ทีมงานผู้ได้กินแน่กับ บางคนก็ได้กินไปแล้วนะครับ ผมก็ซิมไปแน่แล้วล่ะ แต่อย่าพี่น้องบ่เชื่อเดี๋ยว สิมาซิม แต่ เราต้องคุยซะก่อน พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่น้อง เอ้ยต้มอึ่ง กิโลละ400ครับกิโลครึ่งเบิ่งไข่พี่น้อง เบิ่งไข่เบิ่งไข่ อีสานเตลิดบ่ได้กินมาหลายปีแล้วครับพี่น้อง คันกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาจังซี่แล้วเนาะ
ปากกาบ่มี ไป ได้หรือบ่ ไปเที่ยวซื้อโทรศัพท์มาแล้วมันเข้าอีกก็ได้
สุดยอด มันครับพี่น้อง เพราะว่า อีสานเตลิดมีธุระ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนครับ คลิปนี้อาจจะบ่สมบูรณ์ปานใดแต่ว่าฝากพี่น้องติดตามรับชมต่อไปนะครับเด้อ มื้อนี้ตั้งใจว่าเฮ็ดให้คลิปมันออกมาแล้วครับแต่ว่ามันมีธุระด่วน ต้องขอตัวไปก่อน เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว ไปสักตัว เดี๋ยว โอ้ยกินคำกินมือแล้วครับทีมงานครับ กล่องคือมั่วๆเนาะ
ไป
เอาผ่านโจครับผ่านเตา
ครับ
ผ่านแม่นนะครับผ่านโอ โอ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับ
้ย
มาแต่
มาท่านส่วงดึกน้อยหนึ่งครับมันก็สิ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับวิถีอีสาน
มันกินยังไง
คนบ้านเฮาเบิดผู้ลงกัน
กินบ่เป็นดี
เบิ่ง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 
กินตัว
กินในประตูบ่
อืม
กินเป็นอยู่บ่น่ะ
ใครโอ้สุดยอด
ฮะ
สุดยอดสุดยอด
รู้จักบ่
ครับ
กินก็ใส่มือกินเนี่ย
โอ้สุดยอด
โมมอ่ะรู้จักคำว่าโมมไหมโมมโมม โมม
ดู
ครับพี่น้องครับ
อยู่
คือว่าเนาะ ผ่านโอครับ มาเด็กกินเด็ก อีสานเตลิดไปธุระครับมาเข้าหนึ่งมา
เฮ้ย
ท่านโจเอาเที่ยวละ เที่ยวละ ฮะ
ไม่ออกแล้วกระเพราหนอนครับ
ข้ามเขาครับพี่น้องครับ
พวกนี้มันหนอน
ข้ามเขาครับข้ามเขา นี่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 
เดี๋ยวกันด้วย
เนาะคลิปของแจ่มเนาะ
เรื่อง
ไอ้ได้กินในเบิด
เบิร์นเลย
เฮ้ย
ไข่ ครับ
โอ้ เสียงดูดว่ามันดูดน้ำมันไหม
น่าจะพอกินอึ่งเลยเนี่ย น่าจะพอ
เอา คากิริครับพี่น้องครับ
ครับ ดูเสีย
อัน
สุดยอด
นี้นั่นตัวเอาใส่
อันนี้
ยอดอ่ะ
นี้
เป็นจังได
ครับครับครับ
กินอึ่งเคลียร์คักเคลียร์แน่แท้โมมหรือไหม
มุมเลย
เอา
โอ้เดี๋ยว
พัดโอโมม โอ้ยพัดเมียนโมมเลย ครับ
ค่าคำเขา
อีสานเตลิดโอ้แต่หอมเจียวหมดแล้วผมหอมตัวนี้ผมตัวนี้หอมแห้งอีหลีเนาะ
หอมอร่อย
เอา
อร่อย แก้เบิด
เอา